หนูอ่านโจทย์รู้เรื่องไหมเนี่ย บอกหนูอ่านโจทย์รู้เรื่องทุกครั้งเลยค่ะแต่หนูคิดไม่เคยได้ เห็นไหม <laughs> ทุกคน โอ้ถ้าน้องฝึกถึงขั้นนะข้อนี้น้องครับมันผสมความรู้เรื่องพหุนามนะเรื่องซิกมาโอ้เรื่องฟังก์ชันหลายเรื่องรวมกันทุกคนครับเขาบอกหนูว่าอะไร มีฟังก์ชัน x ตัวหนึ่งใช่ไหม ถ้าเขียนเป็นผลคูณของสองวงเล็บจะได้แบบนี้ถูกไหม แล้วก็เอาสองวงเล็บนี้นะกระจายมาใหม่กลายเป็นผลบวก ฟังก์ชัน x ตัวนี้ทุกคนครับกับฟังก์ชัน x ตัวนี้ที่พี่ชี้อยู่เนี่ย สองตัวนี้ตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันข้างบนเขียนในรูป ในรูปผลคูณถูกไหมข้างล่างเขียนในรูปผลบวกหนูดูคำถาม โจทย์ถามอะไร ซิกมา เอ ไอ ไอ เท่ากับศูนย์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบตอบเท่าไหร่ ให้มั่วอีกครั้งเพราะดูหน้าตาแล้ว นะเวลาจำกัดหมดสภาพถ้าหนูยังมั่วถูกอีกนะแปลว่าหนูมีโชคมากเลย อ่ะข้อข้อนี้พี่จำได้เมื่อกี้พี่บอกถึงข้อสิบอ่ะมั่วเด้ข้อนี้ตอบ ข้อข้อหนึ่งเยี่ยมเลย น้องโรงเรียนอะไรครับที่ตอบข้อหนึ่ง โรงเรียนอะไรนะ โพนิมิตร ฮะ พุนพินอ๋อที่มีพระแตกกุอำเภอพุนพินนี่เองถูกป่ะใช่ไหมเทศบาลเมืองท่าข้ามพุนพินจำได้นะผ่านมาถูกป่ะโอ้น้องเพื่อนจากพุนพินเยี่ยมมากเลยตอบข้อหนึ่งผิดครับ มีลูกหลานอย่าให้ไปเรียนนะครับโรงเรียนนี้ โรงเรียนอะไรนะครับเมื่อกี้ที่ตอบพุนพิน <laughs> ช่วยย้ำหน่อย ตรงกลางนี่ดีกว่าสุราษฎร์แน่โรงเรียนจังหวัดพี่จำหน้าได้เพราะเจอกันที่เดอะเบนประจำตอบ เออข้อสี่ สองหกสองเจ็ดศูนย์หนึ่งน้องครับต้องตอบข้อสี่นะเดี๋ยวตอนเลิกรายการแล้วก่อนจะกลับขอทุกคนยืนไว้อาลัยให้เพื่อนโรงเรียน พุนพินด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ อ่ะทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะเอ๊ะพี่จะผ่านแถวพุนพินได้อีกไหมเนี่ยนะ จะเอาหินขว้างกระจกรถเปล่าเนี่ยน้องครับนะ อย่านะน้องเราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทุกคนครับซิกมา เอ ไอ ไอ เริ่มจากไหนนะ ไอ เริ่มจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบทุกคนฟังพี่ช้างสัญลักษณ์ซิกมาเนี่ยคือสัญลักษณ์แทนการบวกหนูกระจายซิกมาตัวนี้เป็นไหมต้องพอได้นะน้องกระจายซิกมาง่ายมาก I เริ่มที่ไหนเริ่มที่ศูนย์หนูก็เอาศูนย์แทนตรง I เนี่ยได้ A อะไร A ศูนย์พอแทนครั้งหนึ่งหนูใส่เครื่องหมายบวกขั้นทีหนึ่งเขาเรียกแทนปุ๊บบวกปั๊บ แทนปุ๊บแล้วบวกปั๊บต่อไปหนูก็แทน I ตัวต่อไปจากศูนย์ก็ต้องเป็นเป็นหนึ่งจำนวนเต็มตัวถัดไปก็เป็นหนึ่งก็ได้ใคร A หนึ่งแทนปุ๊บบวกปั๊บจากหนึ่งก็เป็นสองแทนลงไปก็เป็น A สองแทนปุ๊บบวกปั๊บเป็นเช่นนี้เรื่อยไปเห็นไหมสี่ขีดที่ย่อมาจากอะไร ขี้เกียจเขียนค่ะเห็นไหม ไปจนถึงใครครับเร็วพูด เออไปจนถึง A อะไรนะ A หนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการให้พวกเราหาถูกไหมพวกเราอย่าตกใจทุกคนครับ พี่เอาโจทย์เทียบให้น้องเห็นชัดๆหนู ชัดๆเต็มๆเลยเนี่ย ทุกคนเห็น เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ไหมที่พี่วงสีแดงให้เนี่ยนี่เห็นไหม ตืด เนี่ย เห็นไหม ทุกคนครับ ถามจริงๆนะ ถ้าพี่แทน x ด้วยหนึ่งลงไปจะเกิดอะไรขึ้น แทนหนึ่งลงไปจะเกิด เอฟ หนึ่ง ขวามือจะเป็น เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง คูณหนึ่งก็ได้ เอ หนึ่ง เอ สอง คูณหนึ่งกำลังสองก็ได้ เอ สอง ไปเรื่อยถึง A หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เขียนตรงนี้ก็คืออะไร คือฟังก์ชัน x ตัวนี้แต่หนูต้องแทน x ด้วยเลขอะไรครับเลขหนึ่งถ้าทุกคนจับหลักได้เข้าใจจริงก็บอกเลยทั้งหมดนี้สิริรวมแล้วคือใครนั่นเอง คือ เอฟ หนึ่ง ถูกไหม เมื่อหนูแทนหนึ่งลงไปใน เอฟ เอ็กซ์ ตัวที่พี่ช้างชี้ตัวนี้เมื่อกี้เนี่ยออกมาก็จะกลายเป็นใครครับก็จะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหม เอ ศูนย์ บวก เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปถึงใครครับ เอ หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้าใจยัง หลายคนบอกอ่าสมมุติว่าหนูเข้าใจตรงนี้แล้วไม่เห็นคำตอบจะเป็นตัวเลขอย่างที่พี่พี่ช้างเฉลยข้อสี่เลยสองหกสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนูอย่าลืมสิฟังก์ชัน x มีกี่ตัว มีสองตัว มีตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ไหม อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนไงในโจทย์เห็นป่ะ ที่เป็นรูปผลคูณหนูเห็นป่ะได้ไหมอยู่ในไหน อ่ะขอพี่เอาแผ่นนี้ออกนะหนูเห็นไหมนี่ไง อยู่ตรงนี้ถ้าหนูแทนหนึ่งลงไปแล้วคิดเลขขวามือจะตรงกับช้อยข้อสี่ไหม จะตรงกับช้อยข้อสี่พอดีพี่ช่วยพวกเราคิดเลขนะพวกเราดูนะ เอาละช้าๆทุกคนครับดูนี่ พี่ทับลงไปตรงนี้เลยนะครับ นะทับลงไปตรงนี้นะ หนู ฟังก์ชัน x ตัวนี้พี่ถามหนูคำหนึ่งถ้าพี่ต้องการ เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม พี่ก็แทนหนึ่งลงไปก็ได้ใครนะบอกพี่มา หนึ่งบวกสองบวกสามไปถึงพูด ร้อยหนึ่ง เพราะ x ทุกตัวเป็นเลขหนึ่งหมดถูกป่ะก็ได้แค่นี้จริงไหมใช่ไม่ใช่ก้อนหลังพูดก้อนหลัง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยถูกป่ะ ถามหนูสักคำหนึ่ง ข้างหลังเนี่ยมีหนึ่งกี่ตัว ห้าสิบตัวโหวรซอเลย วัยรุ่นเซ็งนะครับห้าสิบเอ็ดตัวดิแค่นี้กี่ตัว จาก x กำลังหนึ่งถึง x กำลังห้าสิบนี่กี่ตัวละ ห้าสิบตัวมองออกไหมโจทย์มันตกไปหนูเติมหนึ่งหน่อย เฮ้ยพูดเล่นใครเขาจะเติมให้บ้าเหรอ x กำลังหนึ่งไม่มีใครเขาเขียนหรอกหนูต้องรู้เองถูกเปล่าถ้าแค่นี้ห้าสิบตัวแล้วแล้วมีหนึ่งแถมอีกตัวหนึ่งเป็นกี่ตัวห้าสิบเอ็ดตัวแปลว่าข้างหลังเนี่ยเนี่ยที่พี่ใส่เครื่องหมายปีกกายาวนี่กี่ตัวนะห้าสิบเอ็ดตัวหนูเข้าใจไหมสบายแล้วหนูคิดเลขสิ เอฟ หนึ่ง พี่ช้างลอกมาทุกคนครับวงเล็บแรกเมื่อกี้เพิ่งเจอ เจอเป็นครั้งที่สามแล้วนะวันนี้ ซิกมา i i เท่ากับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหนึ่งสูตร n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งร้อยหนึ่งคูณหนึ่งร้อยหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมด ส่วนสองคูณใครข้างหลัง หนึ่งบวกกันห้าสิบเอ็ดตัวก็ได้ ห้าสิบเอ็ดถ้าคิดเลขไม่ผิดออกมาสอง หก สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้มันไหม โอ้นี่สนุกเลยนะข้อนี้ ถือว่าอำมหิตในระดับปานกลางนะ ถ้าอำมหิตกว่านี้ต้องเป็นสองข้อถัดมาซึ่งเดี๋ยวจะฝากหนูไปซ้อมมือนะเพราะแนวมันคล้ายๆกัน โอเคไหมแนวมันคล้ายกันนะทุกคน ข้อสิบสี่นะครับข้อสิบสี่ตอบข้อ C ข้อสิบห้าก็ตอบข้อ C หนูวงไปเลย C ชาลีนะ นะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย อ่ะ อยากให้หนูดูทีเด็ดบ้างที่พี่เตรียมมาครับโอ้คำตอบมันสวยมากข้อนี้ข้ามไปที่ข้อสิบแปดน้องครับโจทย์สวยไหม